มื้อนี้ผมมีโอกาสได้ไปเป็นประธาน ในการประเมินการปฏิบัติงานของน้องๆครูผู้ช่วย ด้วยสาเหตุที่ว่าท่านผอเพิ่นติดภารกิจก็เลยโทรบอกให้ผมมาแทน ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมน้องๆทุกคนเด้อครับสำหรับความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ผมมาอยู่นี่เกือบหนึ่งปีมีงานหยังมอบหมายให้น้องไป ทุกคนก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ เรื่องใดบ่ฮู้ก็ค้นคว้าจนว่างานสำเร็จถือว่าเป็นกำลังสำคัญขององค์กรเลยครับสำหรับน้องๆครูรุ่นใหม่ก็สิมีไอเดียและแนวคิดตามเจนของเพิ่นขอให้ทุกคนเดินตามฝันของตัวเองสักมื้อก็สิเก่งเป็นครูมืออาชีพเหมือนรุ่นพี่ที่ผ่านมาบ่มีเวลาฮอดสิพักเที่ยงเลยครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ออกจากหม้องนี้ก็ไปนิเทศในห้องเรียนต่อพอมาถึงคุณครูก็เริ่มสอนก่อนสิให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ ผมก็เลยขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยหนึ่งซึ่งภารกิจมื้อนี้ของผมก็บ่ทันเบิดเด้ครับกลับจากการนิเทศก็มาเซ็นเอกสารงบประมาณต่อสาเหตุเพราะว่าตอนนี้ผมควบสองฝ่ายงานก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่ครับช่วงนี้หากว่ามีท่านรองคนใหม่มาผมก็สิไคขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับกลับจากโรงเรียนมาถึงห้องตอนนี้เกือบหกโมงแลงหิวข้าวแบบแฮงจนว่าสั่นครับพ่อแม่พี่น้องขอกินเกี๊ยวรองท้องก่อนเด้อครับจักสิว่าหิวแฮงปานใดจนบ่ทันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปกตินั่นนะกลับมาผมต้องนอนก่อนตอนกลางวันน้องเลขาก็ถามอยู่ครับว่าให้ไปซื้อข้าวให้บ่ผมก็บอกว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันหิวแต่ว่าตอนนี้ใส่สิกิ่วแล้วครับพ่อแม่พี่น้องขอลองท้องจักหน่อยค่อยสิไปเฮ็ดแนวกินแลงตั้งใจไว้ว่ามื้อนี้สิตำซั่วกุ้งสดวัตถุดิบทั้งหมดก็ซื้อมาครบทุกอย่างแล้วเหลือแนวเดียวตอนนี้เป็นทรงสิขี้คร้านย้านได้ปรับเปลี่ยนเมนูอยู่ดอกครับสับบักหุ่งพอแล้วต่อไปก็เอากุ้งมาล้างอย่างที่พี่น้องเห็นผมสิตัดหัวมันออกก่อนเพราะว่าตอนกินมันค่อยสิบ่แทงมือคือสิบ่ได้ตำกุ้งสดดอกครับพ่อแม่พี่น้องผมสิลวกเอากว่าสิล้างให้เซาคาวต้องใช้เวลาหลายเติบผมขี้คร้านตัดปัญหาก็มาลวกเอาให้มันสุกดีกว่าตั้งใจว่าสิตำซั่วก็คงสิได้ตำซื่อๆนี่แหละครับสำหรับเหตุผลก็คือเก่านั่นแหละครับขี้คร้านลวกข้าวปุ้นบ่แม่นหยังดอกครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมทั้งหิวข้าวทั้งเมื่อยอยากฟ้าวกินฟ้าวไปนอนพักผ่อนน่ะนะครับกับว่าตอนนี้บรรยากาศก็ดีฝนตกนำก็เลยสิฟ้าวตำฟ้าวกินฟ้าวแล้วตำบักหุ่งมื้อนี้ผมบ่ใส่น้ำตาลเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าต้องการรสชาติแบบลาวๆออนซอนก็ตั้งแต่บักนาวเต็มตู้เย็นกินนำก็บ่ทันเพราะว่าผู้นั้นก็เอามาฝากผู้นี้ก็เอามาให้สะสมไว้จนว่าสิได้เป็นกิโลเสียดายแต่บ่มีปลาแดกโตใส่นำเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผมต้องไปหามาไว้ที่ครัวแล้วล่ะเพราะว่าผมอยากฉีกปลาแดกตอนก่อนอื่นผมขอตำบักหุ่งให้มันแล้วก่อนเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดอยู่ไกลก็มาเด้อครับมากินข้าวนำกันตำบักหุ่งนั่นอยากให้แซ่บต้องกินได้หลายคนส่วนว่าฝนก็ตกแฮงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้การบรรยายคลิปก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกมานำในเด้อครับส่วนสำหรับตำบักหุ่งผมก็เสร็จแล้วเป็นแนวใดครับเป็นตากินบ่ต่อจากนี้ก็ได้เวลาลงมือ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาบัดนี้มากินข้าวโอ้ยเกือบเป็นลมเบิดมื้อบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยจักยากอิหยังบ่ทันได้เปลี่ยนฮอดชุดอยู่นี่ลวงมาเฮ็ดกับข้าวกินเลยหิวตำบักหุ่งป่นไก่ มื้อนี้บ่เว้าหลายเด้อครับหิว ใส่เลย ว่าสิตำกุ้งสดครับแต่ว่าขี้คร้านล้าง เอามาลวกเอาง่ายๆเด้อ ผมว่า อืม ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วครับต้องกินถ้ามื้อนี้บ่กินคือกินบ่ได้แล้วครับมันส้มมันสิส้มแรง อืม
ตำบักหุ่งมื้อนี้กินคนเดียวเกือบบ่เบิดครับพ่อแม่พี่น้อง ญ้อนว่ากินเกี๊ยวรองท้องมันก็เลยเริ่มสิอิ่ม แต่ถ้าสิให้เทถิ้มผมก็เสียดาย สุดท้ายก็มานั่งกินจนว่าเบิดคือเก่า เอาล่ะเนาะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณอีหลีสำหรับไผที่มาเบิ่งจนจบ ค่อยมาพบกันใหม่ในมื้อหน้า ส่วนว่ามื้อนี้ผมขอตัวก่อนเด้อครับ